สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada ครับ ช่อง VIP tammada ก็ จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับของวันที่ 5 นะ 2565 นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมนะเป็นหลักครับ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนกันแล้วกันนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับว่ามี เลขอะไรบ้างวันนี้ ดาวโจนส์ VIP นะครับ3 4 5นะ เน้นที่4กับ5นะครับ 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5นะครับ ส่วน 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4นะครับ สายรูดนะครับรูด4กับ5เลยนะครับ ลองคือ3นะครับรูดนะแต่อย่าเอารูดทั้ง3ตัวบนล่างนะครับขาดทุนย่อยยับนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสายวินก็3 4 5วินกับ9 0 1 2 8นะครับวินนะ วินวินวิน ครับประมาณนี้นะครับจดเอาเลยทุกตัวนะครับ จดเอาเลยทุกตัว สายรูดนะครับรูด4กับ5นะ ส่วนใครชอบ3ก็จัดไปตามนี้นะครับ ตัวที่ชอบส่วนตัวก็มี5นะครับประมาณนี้นะ5ประมาณนี้ประมาณนี้5 ชนชอบก็จัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปเพราะว่ามันมีให้เราชมทุกวันทุกวันอยู่แล้วแต่ศูนย์นี่รู้เบาๆหน่อยนะคู่ศูนย์นะ ศูนย์เบาๆนะครับ ศูนย์รู้สึกว่าจะดับนี่แหละ ก็จะเหลือ9 1 2 8นะครับประมาณนี้วินกันนะ ครับก็ประมาณนี้นะครับจดไปทุกตัวเลยนะ ขอขอบพระคุณนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ก็ฝากอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดถูกใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับมาสวัสดีครับ